คดีแรกเนี่ย คุณแม่นะฮะดวงพรเนี่ยท่านเป็นจำเลยที่2ในฐานะบุคคลค้ำประกัน2คดีนะครับแต่ส่วนของคุณธัญรัตน์เนี่ย1คดีซึ่งเป็นผู้กู้เองนะครับเมื่อกี่ปีที่แล้วครับผม
10 กว่าปี
ครับผม10กว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เราอยากจะไปเจรจากับเขาเนี่ยเพราะเราเป็นหนี้เขาถูกต้องไหมครับก็หาทางออกยังไม่ได้นะครับก็เลยมาที่สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์มูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญแล้วก็เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับที่จะทำเรื่องประสานงานนะครับไปหน่วยงานที่มีการเป็นร้องมาเป็นโจทย์ร้องมานะครับเราเป็นจำเลยเพื่อจะขอความอนุเคราะห์การเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับส่วนท่านแม่นะครับดวงพรเนี่ยทราบว่าเป็นจำเลย2คดีเลยนะครับแล้วก็เป็นสถาบันเดียวกันด้วยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรครับตอนนี้ที่เราได้รับหมายศาลแล้วเรารู้สึกกังวลไหมแล้วก็เหตุการณ์อย่างเงี้ยเราทราบเรื่องมาก่อนไหมกว่าจะมาถึงขั้นศาลนะครับ
ก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนจู่ๆก็มา